สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Animal Crossing อันนี้เป็นตอนที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วนะฮะ สวัสดีอิซาเบล อิซาเบล สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มีข่าวอะไรบ้างเอ่ย เขาบอกว่าไม่มีข่าวอะไรเลย แต่ว่า อ๋อ เขานึกออกแล้ว ลองฟังดูสิ เขาไปเล่น Crossword Puzzle มา แล้วมันยากมากเลยรู้ไหม เออ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ข่าวอะไรเท่าไหร่ งั้นวันนี้เขาจะขอตัวไปทำงานต่อก่อนแล้วกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะ อ้าวแล้วกลับมากับเกม Animal Crossing ห่างหายไปนานเดี๋ยวนะฮะ วันนี้เลสมาด้วย ที่ผมหายไปเนี่ย ก็เพราะว่าผมย้ายบ้านนะ ช่วงนี้ก็เลยจะยุ่งๆนิดนึง ส่วนตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเข้ามาหาสเน็คเขาหน่อย สวัสดีฮะสเน็คเอ้ย อืม ตอนนี้คือสเน็คเขาหลับอยู่ฮะ คือตอนนี้มันประมาณแบบว่าทุ่มหน่อยๆแล้วอะนะ เฮ้ย โอ้โห เขาตกใจ สวัสดียามเช้านะ เอ้ย ตอนนี้มันไม่ใช่เช้าแล้วนี่ เอ้า ตอนนี้มันเวลาอะไรเนี่ย คือว่าตอนนี้นี่ประมาณทุ่มกว่าแล้วฮะ คือก็ไม่ได้เจอพวกเขานาน แต่พวกเขาก็ยังสบายดีกันอยู่นะ ส่วนวันนี้ก็เหมือนจะมีดาวบนท้องฟ้านิดหน่อยด้วยฮะ ไม่รู้ว่าจะมีดาวตกอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวตอนนี้ลองมาดูซิว่ามีเพื่อนบ้านอยู่กันบ้างหรือเปล่า ตรงนี้ไม่เหมือนจะไม่มีใครอยู่ สปริงโก้ก็ไม่อยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการเชิญเพื่อนใหม่มาที่เกาะของเราอีกแล้วฮะ แต่วันนี้จะเป็นวันพิเศษนิดนึง เอ้ย ตรงนี้เจอขวด เดี๋ยวขอดูซิว่านี่มันขวดอะไร ส่งมาจากเฟลิซิตี้ ก็จะเป็นคนที่เราเคยเชิญมาที่เกาะเราแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่เดรส เอ้ย อันนี้อันใหม่ด้วย สวย มาถึงคือว่าได้อันใหม่เฉยเลยอ่ะนะ เป็นชุดแบบเชอร์รี่ สามารถเอาเชอร์รี่มาแปดอัน แล้วก็เอามาทำเป็นชุดได้เลย แต่ชุดแบบนี้คงไม่ใช่สไตล์ผมแน่นอนนะ มันเป็นชุดของคุณผู้หญิงอะนะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนจะไม่มีใครอยู่บ้านเลยฮะ ส่วนเรดเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยไปหาเขาแล้วกัน เดี๋ยวจะมาดูซิว่าที่ร้านค้าของทิมมี่ทัมมี่วันนี้มีอะไรขายบ้าง สวัสดีฮะทิมมี่ทัมมี่ เอ้ย วันนี้โบก็มาเหมือนกันนะ สวัสดีฮะโบ เอาเราเองเหรอ ไม่ได้เจอนานเลยนะ ไปเที่ยวมาหรือเปล่า แล้วก็ได้ไปกินอะไรอร่อยๆมาหรือเปล่าเนี่ย ตอนที่เราหายไปบอกเขามานะ เอ้ย ก็ไม่ขนาดนั้นนะ เอ้ย แต่ตรงนี้ของที่มันอยู่ในร้านเนี่ย เหมือนผมจะเคยมีหมดแล้วนะ แต่ตรงนี้ ตรงนี้ใช้ได้อยู่ อันนี้เหมือนผมจะเคยมีเป็นสีอื่นนะ อันนี้มันเป็นสีแบบที่สวยอยู่นะ ราคาพันสี่ด้วย ก็ซื้อมาก่อนแล้วกันนะ แล้วก็มาดูกันที่ตู้ตรงนี้เลย มีอะไรขายใหม่ๆบ้างพวกเอ่ย คือช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาใน Animal Crossing เลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรใหม่ แต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่มีฮะ ก็ขอบคุณมากนะทิมมี่ทอมมี่ เอาไว้มาอุดหนุนใหม่ ส่วนตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูร้านเสื้อผ้ากันด้วยฮะ แล้วก็ไปดูซิ เอ้ย เจอบ๊อบแล้ว สวัสดีฮะบ๊อบ เอ้ย หายไปไหนมา เกือบสองอาทิตย์เลยนะ ทุกคนเป็นห่วงเรามากรู้เปล่าเนี่ย แต่ตอนนี้ก็รู้สึกดีมากที่ได้เจอกับเราอีกทีนึง อย่าลืมไปทักทายเพื่อนบ้านของพวกเราด้วยล่ะ โอเคฮะ ได้เลย ตรงนี้ เอ้ย มาแชร์มากวาดบ้านอยู่ฮะ แบบกวาดสวนของเขาอยู่นะ สวัสดีฮะ เฮ้ย ทำไมเราดูแปลกไปหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนต่างจากตอนที่เราเจอกันครั้งก่อน มันอาจจะเป็นเพราะชุดใหม่หรือทรงผมใหม่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่หรอกฮะ ผมก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะ สวัสดีฮะ เอ้ย ซักเกอร์คาบของอยู่ด้วย คาบอะไรอยู่เอ่ย เอ้า เราหายไปไหนมา รู้ไหมมันมีอะไรเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย ลองทายดูสิ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาจะบอก รู้ไหมว่าเขาเนี่ยไปพนันกับมาแชร์ไว้ว่าเขาสามารถกินซักกุแทชได้เยอะเท่ากับน้ำหนักของเขาเลย แล้วตัวมาแชร์ก็บอกว่าเขาทำไม่ได้หรอก แล้วมาแชร์เขาก็พูดถูก เพราะว่าเขากินไปประมาณสิบสองปอนด์แล้วเขาก็อ้วกออกมาเลย เฮ้ยแต่ว่าก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านด้วยนะ เอ้ย แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ เอาเดินเข้ามาระวังระวังด้วยล่ะ ทำอะไรอยู่ฮะเนี่ย เขากำลังทำเป็นแบบหมวกออเรนจ์อยู่ฮะ ก็จะเป็นหมวกลายส้มอะไรเงี้ยนะ คือว่ามันมีแมลงที่อยู่ที่พื้นเนี่ยมากระซิบหูเขาตอนที่เขาหลับอยู่ เขาก็เลยต้องลองมาสร้างมันดูก่อนที่เขาจะลืม เฮ้ยแต่อะไรนะ เรารู้วิธีสร้างมันแล้วเหรอ เออใช่ฮะ โอ้เศร้าเลยนะ เสียดายนึกว่าจะเป็นของใหม่ งั้นตอนเนี้ยเขาอยากจะเอาไปแชร์กับคนอื่นๆ เขาเลยเขียนมาเป็น recipe ไว้แล้ว ถ้าเรารู้จักใครที่ต้องการจะสร้างมันเอาไปให้เขาได้ไหม ได้ดิฮะ เฮ้ยแต่ขอโทษด้วยนะ มันอาจจะมีรอยเปื้อนแบบรอยเศษคุกกี้อะไรติดอยู่ตรงกลางนิดหน่อย เออไม่เป็นไรฮะ ก็ขอบคุณมากเลยนะ มันก็น่าจะดีมากเลยนะ ถ้ามีคนสร้างอันนี้เป็น ดีฮะ ดีจริง ตอนนี้เดี๋ยวผมจะแวะมาดูตรงนี้มาหาดราโก้หน่อย สวัสดีฮะดราโก้ ทำอะไรอยู่เนี่ย กำลังกินข้าวเย็นอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย สวัสดี ไม่ได้เจอนานเลยนะเนี่ย เราได้ไปกินของอร่อยอร่อยมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย บอกเขามานะ เออ ก็มีบ้างนิดหน่อยแหละ แต่บ้านดราโก้ของกินอร่อยกว่าเยอะอยู่แล้วนะ เนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดเลย ก็เดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้ที่ผมบอกว่าจะเป็นวันพิเศษนิดนึงก็คือผมจะเชิญคนที่เป็นธีมของซานริโอมาที่เกาะของผมแล้วฮะผมได้ amiibo มาแล้ว สวัสดีเมเบิลเซเบิลไม่ได้เจอนานเลยนะมีชุดอะไรใหม่ๆขายบ้างเปล่าเอ่ย มาดูในห้องลองก่อนนะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นชุดที่ผมเคยเจอหมดแล้วนะชุดพวกนี้เนี่ยแต่ว่ามันก็ยังไม่เคยใส่เสื้อตัวนี้ก็อาจจะเหมาะอยู่นะเอ้ยแต่ตรงนี้ก็สวยนะเป็น Butterfly Visiting Kimono เอ้ยอันนี้ใช้ได้เอ้ยแล้วก็จะมี Instant Muscle Suit ตรงนี้ด้วยใส่แล้วเหมือนกับว่าผมมีแบบซิกแพคอยู่ที่ท้องเลยนะอันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะไม่งั้นอาจจะเอาเป็นอันนี้ดีกว่ามันแบบแนวดีนะชอบแล้วก็ตรงนี้เอ้ยตรงนี้มี Mohawk Wig ด้วยก็อาจจะเข้ากับตัวชุดที่ผมใส่อยู่ก็ได้อยู่นะ แล้วก็แว่นตรงนี้อันนี้เคยซื้อไปแล้วอาจจะวันนี้ไม่ใส่แว่นแล้วกันนะแต่ตรงนี้มีแบบจมูกแดงอะไรอย่างงี้ด้วยนะ อาจจะไม่เอาแล้วกันนะแล้วก็รองเท้าจริงๆรองเท้าที่ผมใส่อยู่นี่ถือว่าใช้ได้เลยเข้ากับชุดอยู่ไม่งั้นก็เดี๋ยวเป็นชุดแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะกดใส่มาเลยแล้วกัน เรียบร้อย เฮ้ยดูดีกับเรามากเลยนะขอบคุณมากที่แวะมาเดี๋ยวเขาจะส่งชุดที่เราใส่ก่อนหน้ากลับไปที่บ้านให้เรา โอเคขอบคุณมากเลยนะเอ้ยตอนนี้ผมดูเหมือนแบบเป็นคนแบบชอบออกกำลังกายเลยนะหุ่นแบบดูดีจัด ขอบคุณมาก เอาแล้วตอนนี้น่าจะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะไปเชิญเพื่อนใหม่มาที่เกาะของเราเลย เอาแล้วเข้ามาที่ออฟฟิศของทอมนุกก็มาที่ตู้ เอ ที เอ็ม กันเลย เดี๋ยวจะมาดูซิว่าในตู้ เอ ที เอ็ม มีอะไรขายแบบของใหม่ๆบ้างหรือเปล่าก็ต้องเข้ามาที่นุกช้อปปิ้งแล้วก็ Special Good อ่ะนะเลื่อนมาตรงนี้เอ้ยตรงนี้มีลูกโลกสวยด้วยขายถึงแค่วันที่ยี่สิบสองเท่านั้นเองควรจะรีบซื้อเหมือนกันนะนะซื้อมาเลยส่วนอันอื่นตรงนี้ผมจำได้ว่าผมเคยซื้อไปแล้วนะตั้งแต่รอบที่แล้วส่วนของมาริโอก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมฮะเขาไม่ได้เอาออกแล้วก็ตรง Daily Selection ตรงนี้อันนี้เป็น เค เค ดี แอนด์ บี อันนี้ผมเคยมีแล้วฮะงั้นตอนนี้จะมาเชิญ camper กันเลยใช้ Amiibo เชิญมาเลยอ่ะนะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเอา Amiibo มาวางที่จอยของผมเลยฮะ เรียบร้อยฮะอันนี้ก็จะเป็นของชัย Amiibo จะเชิญเข้ามาที่ campsite ของเราเลยหรือเปล่าใช่ดิฮะ เอาแล้วชัยมาแล้ว ชัยก็ถามว่าเอ้ยโทรมาทำไมต้องการอะไรจากเขาหรือเปล่าเนี่ยนี่ชื่อชัยเหมือนเป็นคนไทยยังไงก็ไม่รู้อะนะฮะแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นธีมของน้อง Cinnamoroll ฮะเขาก็ถามว่าจะเชิญเขามาที่ campsite ของเราเหรอได้เลยเดี๋ยวเขาจะไป เอาแล้วน้อง Chai มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในซาริโอทีมอ่ะนะ คือน้องซาริโอเนี่ยจะมีรวมๆกันเป็นหกคนนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นน่ะนะ ก็เดี๋ยวไปดูซิว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง อยากจะเจอเขาแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวน้องชัยเนี่ยผมก็อยากจะเชิญเขามาอยู่ที่เกาะผมเหมือนกันน่ะนะ เพราะว่าอยากจะดูซิว่าบ้านของเขาเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนอ่ะนะ คือน้องที่เป็นธีมซาริโอแบบนี้เนี่ยเขาจะมีบ้านที่แตกต่างจากคนอื่นไปหมดเลยฮะเฮ้ยหน้าตาคนนี้ใช้ได้อยู่ สวัสดีฮะ เสื้อสวยจังเลยนะ เอ้ยขอบคุณมากที่เชิญเขามา รู้ไหมเขาตื่นเต้นมากเลย เอ้ยตอนนี้ก็เหมือนจะกินน้ำส้มอยู่ด้วยนะ เอ้ยรู้ไหมว่าที่เกาะเต่าของเราเนี่ยมันมีลมพัดแบบเย็นไปหมดเลยอะนะ มันมีแบบ fresh air เต็มท้องฟ้าไปหมดเลย เขาชอบมากเลย ใช่แฮะที่นี่อยู่แล้วแบบสบายอะนะ คิดว่าถ้ามันมีแบบ shell bed ที่สร้างจากเกาะนี้เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไง เฮ้ยมันต้องหน้าตาดีแน่นอนเนี่ย เดี๋ยวผมสร้างให้ดูก็ได้นะ เฮ้ย จะสร้างให้เขาจริงเหรอ โอ เอ็ม จี ขอบคุณมากเลยนะ เฮ้ย แต่ว่าพรุ่งนี้เขาต้องกลับบ้านแล้วด้วยสิ เราคิดว่าเราจะสร้างให้เขาได้ภายในวันนี้เลยหรือเปล่าล่ะ ได้เลยเดี๋ยว shell bed ใช่ไหม เดี๋ยวผมสร้างให้ เฮ้ย แต่น้องคนนี้เขาเอาแก้วไปวางไว้บนหัวมันไม่หนักเลยนั่นน่ะ ก็แปลกดีฮะ แต่ว่าก็น่ารักดี ส่วน shell bed ที่เขาพูดถึงเนี่ย เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ามันอยู่ที่ไหน มันจะเป็นแบบเตียง อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ shell rug มันน่าจะเป็นเตียงที่ทำจากเปลือกหอยอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งมันน่าจะสร้างไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ยังไม่เคยมีใครให้ผมสร้างให้เลยฮะ เดี๋ยวเลื่อนมาดูซิ เอ้ย ตรงนี้แน่นอนเลย shell bed ก็จะใช้เป็นเปลือกหอยอันใหญ่ แล้วก็ clay แล้วก็ stone อันนี้เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปทำแล้วแหละ ผมจำได้ว่าที่บ้านผมมีเก็บพวกเปลือกหอยเอาไว้อยู่ เดี๋ยวเรามาใช้ท่อของมาริโอกันเลยแล้วกันนะ การมีท่อของมาริโอนี่ก็ถือว่าดีฮะ สามารถวาร์ปกลับมาได้เลยอะนะ เดี๋ยวเข้าไปที่บ้านกันนะ มาที่บ้านเสร็จแล้วก็มาดูซิว่าผมมีแบบเปลือกหอยไซส์ใหญ่อยู่หรือเปล่า เลื่อนมาตรงนี้แล้วทีนี้มันเหมือนจะใช้เป็นดินอะไรด้วย เออตรงนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ sand dollar เอ้ยถ้าไม่มีเดี๋ยวต้องเดินไปเก็บตามชายหาดเลยนะเนี่ย เอ้ยแต่มีอยู่ อันนี้ใช่เลย แล้วก็ทีนี้เหมือนจะต้องใช้เป็นดินตรงนี้ด้วย แล้วก็เหมือนจะใช้หินหรือเปล่า เข้ามาเช็คซิ อันนี้ต้องใช้หินด้วยฮะ ก็เดี๋ยวหยิบหินมาด้วย หินก็มีเก็บเอาไว้ในบ้านค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่เลย มากดสร้างที่โต๊ะกันเลยฮะ ก็จะเป็น shell bed อันนี้เขาอาจจะเอาไปแบบไปนอนที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะน่าจะสบายอยู่นะกดค้าไปเลย ทุบโต๊ะไปรัวๆเรียบร้อย เสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเอากลับไปให้เขากันนะ แต่ตอนกลับผมอาจจะเดินกลับแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้เจอพวกสปริงโก้เลยนะ เดินมาดูซิ เอ้ย เอาแคทอยู่นี่เองเหรอ สวัสดีฮะ ทีนี้เหมือนเขาจะแบบร้องเพลงอยู่ด้วยนะ เฮ้ย เราสบายดีไหม ทุกคนเนี่ยเริ่มจะคิดถึงเราแล้วรู้ไหม แล้วมันก็รวมถึงตัวเขาด้วย มันรู้สึกดีมากเวลาที่ได้เจอกับเรา เฮ้ย พูดจาแบบนี้ผมก็เขินเป็นน่ะนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ เอ้ย สปริงโก้อยู่บ้านแล้ว สวัสดีสปริงโก้ เอ้ย ทำไมเราไม่มาคุยกับเขาเลยเนี่ย เอ้ย หรือว่าเราไปฝึกซ้อมแบบท่าเต้นอะไรแปลกๆมาหรือเปล่า พยายามจะมาแบบเซอร์ไพรส์เขาใช่ไหมล่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกถึงเขาจะรู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแกล้งทำเป็นเซอร์ไพรส์แกล้งทำเป็นตกใจให้แล้วกันนะ เฮ้ย ไม่มีฮะ ยังไม่ได้มีท่าเต้นอะไรใหม่ๆเท่าไหร่ ตอนนี้มีท่าเดิมอยู่เลยฮะ เป็นท่าแบบนี้นะ นี่เลยฮะ โชว์เขาหน่อย เป็นไงฮะ สปริงโก้ ดูเหมือนไม่ได้สนใจเลยเลยนะ ไปแล้วฮะ ส่วนนอกนั้นเพื่อนบ้านคนอื่น ก็ยังไม่ได้เจอลิปบอร์ดอะนะ ลิปบอร์ดเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยสิ สงสัยว่าอาจจะไว้ค่อยเจอเขาในรอบหน้าแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้รีบเอาของไปให้กับเพื่อนใหม่ของเราก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้ลิปบอร์ดนี่ สวัสดีนะลิปบอร์ด เอ้า รู้ไหมมันได้ผลด้วย เขาเนี่ยพยายามฝึกฝนสมองเขาอยู่ แล้วเขาพยายามทำให้สมองเขาเนี่ยคิดสิ่งใดแล้วมันได้สิ่งนั้นออกมา ตอนแรกเนี่ยเขาคิดถึงเรามากๆ แล้วเราก็มาพอดีเลย เราสบายดีปะเนี่ย เออสบายดีฮะ ก็ดีแล้วอะนะ น้อง robot ของเราก็สบายดีเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวตอนนี้เข้ามาหาน้องชัยหน่อย กลับมาแล้ว เอ้ย โอ เอ็ม จี เราได้ทำสิ่งที่เขาต้องการหรือยัง shell bed เนี่ย ทำแล้วสิฮะ จะชอบหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เลยฮะ เอาไปดูก่อนนะ ได้หรือเปล่า เฮ้ย อันนี้มันเป็นของฝากที่มันสร้างจากเกาะเต่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มัน turtle-tastic เลย โอ เอ็ม จี ตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกแบบซาบซึ้งใจจัดๆ แล้วเขาต้องขอบคุณเรามาก เขามีความสุขมากเลย รู้ไหม เฮ้ย นี่แบบมีความสุขจนร้องไห้เลยอะเนี่ย เฮ้ย ถ้าอย่างนี้เอาของอันนี้ไป ถือว่าเป็นการขอบคุณจากเขาและการเป็น top coat เฮ้ย ให้เป็นชุดผมมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ปกติแบบคนที่มาใหม่แบบนี้นี่เขาให้ชุดผมตลอดเลยนะ งั้นตอนนี้เดี๋ยวเขาจะไปแคมปิ้งต่อแล้วแหละ แต่ว่าเขาก็ยังอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเกาะของเราให้มันมากขึ้น ถ้าเราต้องการจะเชิญเขามาใหม่มาแคมปิ้งแบบนี้อีก ก็เชิญได้เลยนะ เอ้ย ได้เลย เผลอๆจะเชิญเขามาอยู่ด้วยซ้ำมาเนี่ย แต่ยังไม่รู้ว่าจะเชิญใครออกดีเลยอะนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อะนะฮะ งั้นตอนนี้มันน่าจะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหาเรดซะหน่อย เรดเขาไม่ได้มาบ่อยนะ ต้องรีบไปหาเขา แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเดินไปหาคุณบลาเธอร์ แล้วก็ไปดูซิว่าลักกี้เขาอยู่บ้านหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เจอลักกี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะ มันจะมีรูปภาพที่มันเป็นของแท้แล้วผมยังไม่เคยมีหรือเปล่า สวัสดีครับเรด เอานี่มันญาติสนิทของเขาเองนี่ ยินดีต้อนรับนะ เราก็คงจะรู้แล้วแหละว่ากฎของเขาคืออะไร ก็เราก็สามารถซื้อได้แค่ชิ้นเดียวนะ ก็เลือกให้ดีๆด้วยล่ะ เฮ้ย ตรงนี้คือว่ามันมีอันที่ผมยังไม่เคยมีทั้งคู่เลยฮะ สองอันนี้เลยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าไหนเป็นอันที่แท้เนี่ย เดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อย เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะโกหกเลย มันมีคนแบบเต็มไปหมดเลย ต้องการจะมาซื้อ Ancient Statue อันนี้ แต่ว่าตอนที่เขาบอกราคาไปเนี่ย คนก็เริ่มจะกลัวๆ เหมือนจะไม่ค่อยกล้าจะซื้อ เพราะราคามันประมาณ สี่พันเก้าร้อย เราต้องการจะซื้อไหมล่ะ เฮ้ย ไหนเดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมฮะ อันนี้เนี่ย เอ้ย ทำไมมันที่ตากับที่ปากมันเหมือนมีแสงด้วยนะ แต่ Ancient Statue อันนี้คือถ้ามันเป็นอันที่แท้เนี่ย ตรงหูของเขาไม่ควรจะมีแบบเสาทีวีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นควรจะเป็นแบบโล่งๆไปเลยนะ แบบนี้ทรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะปลอมแล้วแหละฮะ อันนี้คือไม่น่าจะแท้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอันที่สวยอยู่ คือว่าอันนี้ผมคิดว่าผมยังไม่ซื้อแล้วกันนะ อันนี้ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่ของแท้ เดี๋ยวมาดูอันนี้สิ อันนี้แบบค่อนข้างจะใหญ่ด้วยนะ ผมชอบฮะ เอ้ย เรารู้จักแบบศิลปะเหมือนกันเหรอเนี่ย เรามายืนดูที่หน้า Rockhead Statue ตรงนี้ เราก็ควรจะซื้อมันด้วยแหละ ถ้าเราชอบมัน แล้วเดี๋ยวเขาจะลดราคาให้ เขาจะให้ราคา สี่พันเก้าร้อย รู้ไหมปกติแล้วเนี่ย เขาจะคิดราคาแพงกว่านี้ สิบ เท่าเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวผมขอแบบดูใกล้ๆก่อนนะ ดูตรงนี้สิ คือว่าหน้าตรงนี้เนี่ยจากที่เห็นตรงปากของเขามันเป็นปากแบบยิ้มอย่างนี้เนี่ยมันไม่น่าใช่ของแท้เลยฮะผมว่าถ้าเป็นของแท้เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะต้องแบบเป็นหน้าบูบี้แบบหน้าโกรธหน้าอะไรนิดหนึ่งฮะอันนี้ทรงดูท่าจะไม่ใช่ถ้างั้นอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะยังไม่ใช่ ก็เดี๋ยวอันนี้ยังไม่เอาแล้วกันอันนี้เก็บไว้ก่อน คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังดูอยู่ว่าคืออันนี้ ผมก็คุ้นๆว่าเหมือนเคยซื้อไปแล้วเนี่ย มันเป็น Twinking อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เป็น Twinking อันนี้เนี่ยมันจะไม่มีของปลอมเลย เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะ ใช่ คือรูปภาพอันนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปภาพที่ไม่มีของปลอมเลยฮะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเคย donate หรือยังนะ เดี๋ยวอาจจะต้องแวะไปที่ museum ดูหน่อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Academic Painting อันนี้ก็คุ้นๆว่าจะเป็นอันที่ผมเคยซื้อไปแล้ว แต่เดี๋ยวขอลองดูแบบใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะ ตรงนี้ซูมเข้ามาเนี่ยมันมีรอยเปื้อนๆอยู่ขวามือแบบนี้น่าจะปลอมฮะ ของแท้มันไม่ควรจะมีนะ แบบนี้ก็ไม่เอาแน่นอนเลย งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ museum กันก่อนนะ เดี๋ยวไปแวะที่ museum แป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณมากนะฮะ รีบไปดูที่ museum เสร็จแล้วแวะไปหาลักกี้ แล้วก็แวะกลับมาหาเรดอีกรอบหนึ่งนะ ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีแต่อันที่ผมเคย donate ไปแล้วเนี่ย ผมก็อาจจะซื้อเป็นรูปปั้นที่มันเป็นอันปลอมมาไว้ที่บ้านก็ได้ฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวตรงนี้มาหาลักกี้ก่อน สวัสดีนะลักกี้ เฮ้ยทำอะไรอยู่ฮะ เฮ้ยเราหายไปไหนมาเนี่ย หายไปสองอาทิตย์เลยนะ รู้ไหมทุกคนเป็นห่วงมาก ตอนนี้ก็ดีแล้วแหละที่เรามา อย่าลืมไปทักทายเพื่อนๆคนอื่นด้วยล่ะ โอเคฮะ ก็ยังสบายดีเหมือนเดิมนะลักกี้เนี่ย ก็ยังแบบบ้านยังดูหลอนๆเหมือนเดิมอยู่เลยฮะ งั้นตอนนี้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวจะไปหาคุณบลาเธอร์ แต่ว่าผมมาเวลานี้เนี่ยเขาน่าจะตื่นอยู่นะ มาเวลาแบบนี้คุณบลาเธอร์เขาตื่นอยู่แล้วฮะ คือว่าเราไม่ได้มาแกล้งเขาเลยนะ ไม่ได้มาปลุกเขา เฮ้ยยินดีต้อนรับนะ ต้องการอะไรไหมเนี่ย เออ ไม่มีอะไรอะเข้ามาแบบทักทายเฉยนะ เดี๋ยวจะไปดูในห้องของในโซนของศิลปะก่อนนะ เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องมาหารูปภาพดูก่อน โอเค อันนี้คือเป็นอัน Academic Painting อันนี้ผมมีอันที่แท้แล้วฮะ เคยมาโดเนทไว้แล้ว แล้วก็ส่วนตรงนี้ จำไม่ได้ว่า Twinking Painting อันนั้นเนี่ยเคยมีหรือยัง แต่ทรงดูเหมือนกับว่าจะยังไม่เคยซื้อด้วย ถ้าไม่งั้นอาจจะต้องซื้อมาฮะ งั้นเดี๋ยวเรารู้แล้วนะ ตอนนี้เรายังไม่มี เราต้องไปซื้อฮะ งั้นเดี๋ยวจะรีบเดินกลับไปหาเรดก่อน คือว่าช่วงหลังก็ยังโชคดีอยู่นะ ที่เรดเขาเริ่มมาที่เกาะผมแล้ว แล้วก็มีของใหม่ๆมาให้เราด้วย ทีนี้เห็นมันมีบ้านแมวด้วยฮะ เดี๋ยวอาจจะซื้อบ้านแมวด้วยนะ มากลับมาแล้วฮะเรดตรงนี้มันมีบ้านแมวเป็นสีแบบสีน้ำเงินแบบนี้ด้วยเป็น Cat Tower อันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะเขาบอกราคา สี่พันห้าร้อย อันนี้โอเคอยู่นะผมอยากได้อยู่ราคานี้ก็ไม่แย่อยู่แล้วซื้อได้ จริงๆแล้วเก้าอี้ตรงนี้ก็ไม่แย่เหมือนกันนะเป็นเก้าอี้แบบ modern office chair นะเป็นเก้าอี้ที่สามารถเอาไปใช้เล่นคอมได้ฮะราคา สามพันสามร้อย ก็ซื้อมาเลย ซื้ออันนี้มาด้วยแต่เก้าอี้อาจจะต้องซื้อสักสองตัวน่าจะดีฮะซื้อเก็บไว้ก่อน เอามาอีกสักตัวแล้วกันนะก็ราคา สามพันสามร้อย ซื้อไหวอยู่แล้วฮะ ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วคือตัวของอาร์ตตรงนี้เนี่ยผมชอบอันนี้มากเลยนะ ขอซูมเข้าไปดูอีกสักรอบหน่อยฮะ เป็น Ancient อันนี้เนี่ยมันดูดีมากแต่เสียดายที่ว่ามันมีอันแท้ที่ผมยังไม่มีต้องซื้อเอาไป donate นะ อันนี้นี่ถือว่าใช้ได้อยู่นะอยากเอาไปตั้งไว้ที่บ้านจังเลยอะเนี่ย ก็อาจจะต้องไว้รอบหน้าอะไรเงี้ย รอบนี้เราอาจจะยังซื้อไม่ได้นะเราต้องมาซื้ออันนี้ ก็จะเป็น Twinkling Painting เลดก็บอกว่าเอ้ยเราควรจะซื้ออันนี้นะรู้ไหมเดี๋ยวเขาจะลดราคาให้มันจะเหลือ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ซื้อมาเลยแล้วกันนะซื้อไปเงี้ย เรียบร้อย ได้แล้วก็ยินดีด้วยนะตอนนี้เราเป็นเจ้าของของอันนี้แล้ว เดี๋ยวเขาจะแพ็คมันให้แล้วก็ส่งไปที่บ้านให้เราในวันพรุ่งนี้นะโอเคขอบคุณมากนะเรด ก็สำหรับวันนี้ผมคิดว่าผมจะขอมาสั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็ยังเหมือนเดิมอ่ะนะผมก็ยังจะมาลงคลิปเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าช่วงนี้ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะพอดีว่ามันอยู่ในช่วงของการย้ายบ้านอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะมีเวลาเยอะแน่นอนนะก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมทุกวันอะไรเงี้ยนะฮะต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่ยังคอยรับชมกันอยู่ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วกลับมาพบกับผมแล้วก็ Animal Crossing ได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ลิปบอร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ